โรคประจำตัวของ Honda คืออะไร อ้าว ลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ดูดิ เกียร์ถอย เดินหน้า คันนี้แสดงว่าเจ้าของรถเท้าไฟแหงเลยนะ ชอบเต้นดิสโก้ป่ะ ฮะ
<laughs> ครับผม
แสดงว่า ชอบเที่ยวเทคใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ ถึงว่ารถมันดิ้นตาม
ครับ
อาการรถคันนี้เป็นมานานหรือยัง
อ๋อเป็นมาได้ปีหนึ่งแล้วครับผม
ปีหนึ่งเคยแก้ไขอะไรมาบ้าง
ก็ไปไปหาช่างแถวบ้านให้เขาล้างเกียร์ให้เปลี่ยนพวกซีลเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับลองลองทำแบบเบื้องต้นดูครับผมแล้วก็ไม่หาย
หมดไปเท่าไหร่
หมดไปหมื่นกว่าบาทครับผม
แล้วหายไหมครับ
ไม่หายครับ
ไม่หาย และความคาดหวังที่เดินทางมาวันนี้
ก็คือเห็นจากในรีวิวครับผมใน YouTube ก็คือมั่นใจร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ
อย่าถึงอย่าถึงเอาห้าสิบไว้ก่อน
อ่า ได้ครับผม
เพราะบางทีก็ไม่ได้นะบางคันมันหนักๆมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
อ่า อ๋อครับผม
มันก็ดีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว นะ
ครับ
ติดตามโครงการมาจากตรงไหน
ของของพี่ใช่ไหมคันนี้
โครงการเลย
ไปเปิดเจอใน YouTube มาครับ
เจอโดยบังเอิญ
ก็ไม่ฮะก็พิมพ์พิมพ์ว่าแก้ปัญหาเกียร์กระตุกแล้วมันก็ขึ้นมาของ
รุ่นนี้ หลายๆคันถ้าโอลิงมันแข็งมากๆเนี่ยมันต้องรื้อ
อืมครับผม
เราเจออยู่คันหนึ่งชลบุรีตอนนั้นผมไปทำที่ ไปแลกเปลี่ยนความเห็นที่ข้าวหลามเลสซิ่ง คันนั้นโอลิงแข็งมาก
ครับ อืม
ดีขึ้น แต่ต้องเปลี่ยนโอลิงมันคือหมดอายุไปแล้ว
อืม ครับ
แต่ของเราก็ต้องวัดดวง
ครับได้ครับ
อ่า เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเราจะจัดการให้นะแล้วก็ดูว่า
ครับผม
ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ได้ครับ
กับ Honda มาจากชลบุรีนะครับ หลังจากหมอดูทำนายไว้ ว่า เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้อยู่ที่เจ้าของรถทดสอบละก็ทดสอบภาคสนามมาสองเที่ยว มาเล่าสู่กันฟังนะครับ แนวทางการประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงรักษา มีหลายวิธีที่จะทำได้ ดังนั้นเราต้องช่วยๆกันนะครับ เป็นไงครับ
ครับผมพอใจครับผมกับที่ที่มาครั้งนี้ครับ
หมอดูแม่นไหม
แม่นครับผม
ขอครึ่งหนึ่งไม่ยอมให้
โอเคครับ <laughs> ได้เกินอีกครับ
เขาบอกว่า
ได้ได้เกินจากที่คาดไว้เยอะเลยครับผม
เขาบอก ครับ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนเกียร์สองหมื่นใช่ไหม
ครับไม่ไม่ไม่เกินสองหมื่นใช่ฮะ
ขอ ขอหมื่นหนึ่งไม่ยอมให้
ครับ
หมดไม่กี่พันเอง
<laughs> เจ็ดพันกว่าบาทครับผม
การ การทดสอบภาคสนามเป็นไง
เออครั้งหลังก็เกียร์ วิ่งดีขึ้นครับลื่นขึ้นทุกทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยครับผมไม่ไม่อืดไม่หน่วงเหมือนตอนแรกครับผม
ปัญหาคาใจเป็นไง
ปัญหาคาใจก็ไม่กระตุกเลยฮะเปลี่ยนเกียร์ลื่นเลยครับผม
ก็เลยเล็กน้อยอ่ะให้มันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนเกียร์เมื่อไหร่มา เดี๋ยวเอาครึ่งเดียวพอ
<laughs> ครับได้ ครับผม
อ้าวฝั่งคนจ่ายตังค์เป็นไง ปัญหาคาใจหมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ ทีนี้ ขากลับช่วยตรวจสอบน้ำมันให้หน่อย ว่า
ครับผม
มันกินมากกว่าเก่าหรือกินน้อยกว่าเก่า
ได้ครับผม
แล้วเดี๋ยวคลิปขึ้นมาแล้วคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะ
ได้ครับโอเคครับผม
ในยูทูบ อ้าวขอให้เดินทางปลอดภัยครับชลบุรีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับคุณพ่อครับ